เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเป็น เพื่อนอัสสัมครับ ได้เขี่ยครับตัวผู้เล่นก็ยังคงใช้ชุดเดิมครับกับในครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้เอาจักรกับวิทย์ครับลงมาครับสามประสานในแดนหน้ายังเหมือนเดิมครับ
เล่นมาเล่นมาเล่นมา
โอ้แล้วแย่ที่บอลจังหวะนี้แต่ว่าบอลมันก็ยังไม่ไปไหนครับ วิทย์ดักกลับมาได้บิ๊กไปปล่อยบอลตก แล้วยกเท้าสูงครับจังหวะสุดท้ายครับ
เล่นเล่น
เปิดลึกมาแล้วโอ้โหดูครับลูกนี้ถือว่าได้ลุ้นเลยครับทูน จังหวะเปิดเข้าไปวัดในกรอบเขตโทษครับ ไหลออกไปทางซ้ายบิ๊ก ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่จาก เติ้ล ให้ออกมาทางขวา ดูครับ เข้าด้านหลังนี่ต้องระวังครับกรรมการที่ เตรียมนกหวีดอยู่แล้วครับให้มาบิ๊ก โอ้แอร์ย้อนกลับมาแล้วดูจากยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ถือว่าบอลแถวสองของเพื่อนสามวันนี้ ยังไม่ดีครับ ยิงทิ้งยิงขว้างกันไปเองครับเมื่อวันนี้ยังนำแค่1-0นี่ยังไว้ใจไม่ได้จริงๆครับอย่างที่บอกครับโตเจริญลิฟต์นี่ขอแค่ประตูเดียวครับพวกเขานี่แล้วโอกาสที่เป็นไปได้ด้วยครับ นี่ครับเริ่มจะจับจังหวะของเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆบ้างครับโตเจริญลิฟต์ เล่น 1-2 สวยครับ แล้วย้อนกลับไปให้ฟาวในจังหวะแรกก่อนครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้เข้าพวดไปหน่อยแล้วซัน แล้วมาเสียฟรีคิกครับเอาครับจะได้ลุ้นจากฟรีคิกจะเปิดหรือจะยิงกันเดี๋ยวมาดูว่าโตเจริญลิฟต์ กัปตันทีมไม่อยู่ด้วยครับสำหรับพี่โตครับแต่ว่าเป็นนิทูลครับ ตั้งท่ามาจำโรนัลโดเลย ยิงเข้าเดี๋ยวดูว่ามีท่าดีใจที่พิสดารเหลือเกินครับ จังหวะนี้ไม่ผ่านกำแพงครับ ศูนย์โอ้โหนี่อย่างที่บอกครับ เนี่ยจะไปพลาดไม่ได้เหมือนกันครับเพื่อนอัสสัม มาเป็นชุดเหมือนกันครับโอ้โหดูว่าสองครั้งติดต่อเลยทูล ยังไม่ได้ครับ โอ้ขอแค่ประตูเดียวพวกเขาจะกลับสู่เกมทันทีครับสำหรับโตเจริญลิฟท์ โอ้แล้วไอ้ล็อกลูกนี้ติดบล็อกด้วยครับดูว่าตอนนี้ขึ้นมาเพรสซิ่งสูงเลยครับ ขยับทุ่มไกลเลยครับ เอาแล้วจังหวะนี้ผู้สับตู้ออกมา กรรมการให้ฟาวกับเพื่อนอัดสามครับผู้จังหวะกระโดดออกมาผู้สามตู้ไปเข้าด้านหลังครับบิ๊กนี่บังบอลอยู่ครับ โอ้เอาน้ำไปให้เพื่อนได้ครับในสนามครับเพื่อนอัดสาม จังหวะออกมานี่บิ๊กโดนกระแทกจากด้านหลังครับแล้วผู้รักษาประตูนี่เจ็บแล้วเสียฟาวล์ต่างหากครับ เมื่อวานนี่มีมาแล้วครับเหตุการณ์แบบนี้ครับแล้วโดนใบเหลืองครับผู้รักษาประตูต้องระวังครับ เอาน้ำให้เพื่อนได้ครับ ถ้าเกมเบรกนานๆแบบนี้ผู้ตัดสิน ก็ทดเวลาไว้ในใจแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ โอ้ไหวหรือเปล่าครับผู้รักษาประตูของทางด้านโตเจริญลิฟท์ครับ โอ้ทำท่าเหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ ถ้าไม่ไหวนี่ต้องเอาผู้เล่นไปเป็นผู้รักษาประตูครับต้องใส่เอี๊ยมก่อนครับ โอ้เอาเวลาหยุดไปรวมๆ2 นาทีกว่าเลย โอ้ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับแอร์อยู่ที่บอลครับ กำแพง2 คนครับ อ้าวแล้วได้ประตูไปยิงไซด์อ้อมกำแพงครับโอ้โหแอร์ โอ้ยิงดื้อๆเลย จังหวะนี้นี่ ผู้เล่นของทางด้านโตเจริญลิฟท์ก็คิดว่าน่าจะเป็นการเปิดเข้ามาโอ้ดูลักไก่ยิงครับโอแอร์ลูกนี้นี่แกแสบจริงๆครับ โอ้บิ๊กทำได้แอร์ทำได้ตอนนี้ขาดอีกคนหนึ่งครับสั่นครับ เกมที่แล้วเจอโกลเด้นบอยยิงประตูเปิดร่องให้กับทีมได้ครับวันนี้ยังไม่มีสกอร์ แล้วดูเหมือนบิ๊กนี่ก็ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมมากเท่าไหร่ครับถึงทำประตูได้ก็จริงครับ แอร์จังหวะนี้ โอ้ไม่มีตัวขยับครับโอ้จ่ายแล้ว จัดเปิดยัดแล้วฉลับออกหลังครับเป็นเตะมุมครับ บิ๊กโอ้ย้อนกลับมาลูกนี้เพื่อนขาตายครับ ทุ่มเลยมาแล้วก็เป็นโตเจริญลิฟครับโอ้ดูครับตัดเข้าในตรงนี้ ยังให้บอลไม่ได้ครับโตเจริญลิฟ จูนโอ้เลี้ยงตัดมาแล้วตอนท้ายเตะไม่มีใครแอร์จากกลับมาได้ไหลออกมาทางขวาจาก แล้วโอ้โหนี่แกหลายจังหวะเกินไปหรือเปล่าครับ นี่ครับเพื่อนอัสสัมความเด็ดขาดยังไม่มีครับ โอ้ ต้องได้แล้วจังหวะแบบนี้ครับผู้เหล่าตัวออกมา นี่ครับว่าเล่นแบบนี้ต้องระวังครับ โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าโตเจริญลิฟต์นี่งานหนักจริงๆครับตามหลัง2ประตูแล้วพวกเขามาเสียผู้รักษาประตูตัวจริงครับ เติมวิท แต่เปลี่ยนแกนกลับมาครับดูว่าตรงกลางยังไม่มีใครเข้ามารับบอลครับให้มาตรงกลาง แทงกลับมาทางซ้ายจับแล้วเปิดเอ้าโอ้โหนี่ครับนี่อย่างที่บอกว่าความเด็ดขาดในการทำประตูครับสำคัญเลยครับ โอ้จับบอลลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ โอ้แล้วดูว่าโตเจริญลิฟจะไปหยุดวิ่งก็โอ้จ่ายก็ไม่ดีครับ นี่ครับพอไปเร่งจังหวะของตัวเองครับเกมของทั้งคู่ก็ความแม่นยำมันก็ลดลงไปครับทั้งโตเจริญลิฟแล้วก็เพื่อนอัสสัมครับ ชีวิตให้มาตรงกลางเอ้าแล้วดูจ่ายบอลยังไม่ตรงอีกครับบิ๊กหลุดมาหลบผู้รักษาประตูแล้วไม่มีมุมยิงครับ ย้อนกลับมาแอร์ เรายิงลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้ดู จังหวะคืนกลับมานี่ตอนแรกบิ๊กว่างอยู่แต่ว่าให้ไม่ได้ครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนตอนนี้ขยับเป็นดิวครับลงมาในสนามครับ ถึงบอลยาวมาทางซ้ายสวยครับดิวจับบอลลงแล้ว3คนครับให้ไม่ผ่านอีกครับจังหวะ2ซันกระโดดมาดิว จับจังหวะแรกไม่ดีต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับซัน โอ้จ่ายไม่ดีอ้าวแล้วโอ้โหดูว่าไม่จ่ายกันเสียครับโตเจริญลิฟ ดิว ฝ่ามาทางขวาแล้วแตะเข้าขวายิงโอ้โหดูจังหวะนี้ ให้น้ำหนักไปทางด้านซ้ายเยอะไปหน่อยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาของโตเจริญลิฟ ตอนนี้ขึ้นมาเพสซิ่งกันหมดแล้วสำหรับเพื่อนอัสสัม บีบตั้งแต่แดนหน้าเลยครับ เล่นสั้นมาครับ ลูกนี้ ก็ยังเป็นตั้งครับนี่ลูกกลางอากาศยังไว้ใจได้อยู่ครับ นี่ต้องพยายามดันกันขึ้นมาเยอะกว่านี้สำหรับโตเจริญลิฟท์ต้องการประตูตีไข่แตกครับพวกเขา ทุ่มเร็วมาบิ๊ก โอ้แล้วจะมุดทางแคบไม่ได้ครับชูนดักบอลได้สวยแล้วตู้จังหวะจ่ายก็ไม่นั่นอีกครับ ชูนบ่งออกมาได้ วิทย์ จะดกลูกนี้ปล่อยถึงผู้รักษาประตู อ้าวเตะไม่ดีแล้วจังหวะสุดท้ายบอลยังมาเข้าทางครับโอ้หันหน้าไปทางไหนบอลมาทางนั้นครับ เอาบอลสำรองเล่นไปก่อนเลยครับ ทุ่มมาซัน ไหลออกไปทางซ้ายสุดดิวมีพื้นที่แล้วจังหวะนี้โอ้ยง่ายเกินไปครับจังหวะสุดท้ายยังแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ ซันจับบอลจังหวะแรกไม่ดีแล้วดูว่าจังหวะนี้ ยังไปเกี่ยวบอลกลับมาได้เอ้าปั๊มบอลกลับมาเติ้ลให้สั้นๆครับวิทย์ โอ้โหน้ำหนักมันไม่ได้ครับจังหวะแรกไม่จ่ายครับโอ้ต้องขอขอบคุณครับผู้เล่นข้างสนามไปเก็บฟุตบอลมาให้ครับ วิทย์ให้มาตอนนี้ทางด้านตัวเจริญต้องการขึ้นสูงแล้วครับ โอ้ดูครับเพราะว่าสกอร์พวกเขาตามหลังขออย่างเดียวครับประตูตีไข่แตกนี่มาให้เร็วครับมีโอกาสครับ ให้ขึ้นมาทางซ้ายครับดิว มีกันสองคนครับในแดนหน้า บิ๊กย้อนกลับมาแอร์เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับดิวโอ้ให้ลูกนี้ไม่ดีครับแต่ว่าจังหวะสองเอ้า แต่ทิ้งออกมาได้ตรงกลางเป็นโตเจริญลิฟอาร์แล้วจะสวนกลับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่แฟงทางขวา อ้าวแล้วขึ้นมาได้จังหวะนี้มีพื้นที่ครับยิงไกลแล้วฉลับออกหลังครับ
ไปเลยไปเล่นเลยอะไร
ใครจะออกครับ
เอาเล่นไปอยากเล่นอยากเล่นแหม
เดี๋ยว
มาแล้ว
ชิปมาแล้วก็โหม่งทิ้งออกมาได้ครับ อ้าวแล้วเสียบอลจังหวะนี้จะสวนกลับมาบิ๊กแต่ขึ้นมาทางขวาผู้รักษาประตูออกมาแล้วก็เตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับเพื่อนอัสสัมดูดบอลแล้วจ่ายทะลุช่องมาจังหวะนี้จับแล้วยิงเสาแรกไม่ได้ครับ เป็นตั้งเตะจากขวาประตูขึ้นมาครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ โอ้โหดูว่าผู้รักษาประตูเอาไปแตะหลบลูกนี้เสียฟาวล์ครับ โอ้ต้องระวังนะผู้รักษาประตู มีแตะหลบกองหน้าถ้าโดนแย่งได้นี่เรียบร้อยทันทีครับ ตานกระโดดโอแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาโตเจริญลิฟต์น่าดูยังหาจุดเปลี่ยนไม่ได้ครับ แล้วเสียบอลจังหวะนี้ซัน ไม่จับบอลแล้วจังหวะสุดท้ายเข้าจากด้านหลังครับ เป็นตั้งเตะเราเล่นเร็วเลยครับจังหวะนี้โตเจริญลิฟต์ เอาแล้วแฟงขึ้นมาทางขวา มองไกลแล้วยิงโอ้โหลูกนี้พยายามจะกระโดดตีลังกายิงครับไม่ได้ครับผู้รักษาประตู ตัวจริงในครึ่งแรกนี่ตอนนี้ออกมาเป็นผู้เล่นแล้ว ทำทุกวิถีทางจริงๆครับโตเจริญลิฟต์ดูครับ นี่พยายามบอกให้เพื่อนขึ้นมา pressing ในแดนของเพื่อนอัสสัมเลยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้แย่งได้ด้วยอ้าวเลยมายิงเรียบร้อยครับนี่ครับ โอ้นี่ไปเล่นกันมากครับนี่ครับกองหลังครับเคลียร์กันไม่ขาดแล้วจังหวะนี้อาร์ตีไข่แตกได้1-3ครับมีโอกาสแล้วครับ โอ้ไล่มาแบบนี้ครับ เนี่ยยิงทิ้งยิงขว้างกันไปเยอะครับเพื่อนอัสสัม ไม่เน้นกันเองครับ โอ้แล้วแอร์จังหวะนี้ตัวยังใหญ่บังได้ครับคืนกับมาเติ้ลเบิ้ลเปลี่ยนแกนไม่ดีครับ จังหวะสุดท้ายบิด ม้วนกลับมาโอ้โหดูว่าโซนประกบแล้วไปใช้มือเหนียวไว้นิดหนึ่งครับเสียฟาวล์เป็นตั้งเตะครับ เปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับดิว โอ้จังหวะนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มกับเพื่อนอัสสัม ฟัน จังหวะนี้แตะแล้วเข้าทางของโตเจริญลิฟต์เองครับโอ้โห นี่ดูว่าทำไปทำมานี่ครับผู้รักษาประตูนี้ผู้รักษาประตูจำเป็นด้วย โอ้เกมของโตเจริญลิฟต์ดีขึ้นครับตอนนี้ครับตามลำดับเลยครับ5 นาทีสุดท้ายครับ ยังมีโอกาสครับจะเปิดเข้าไปวัดในกรอบเขตโทษครับโตเจริญลิฟต์ เปิดลึกมาเอาแล้วเรียบร้อยครับประตูที่2มาแล้วครับนี่ครับต้องการอีกแค่1ประตูเท่านั้นครับโตเจริญลิฟต์ครับโอ้โห เอาละครับตอนนี้ครับ2-3ครับเพื่อนอัสสัมนี่ครับ เกมแบบนี้พวกเขานี่ครับ โอ้ถ้าเสียไปประตูเดียวนี่รู้เรื่องเลยครับแน่นอนครับ โอ้ต้องชมกับความพยายามของโตเจริญลิฟต์ครับ นี่เล่นเอื่อยๆแบบนี้เพื่อนอัสสัม ลูกเกมเหนื่อยๆครับแม่ ขออีกแค่ประตูเดียวครับโตเจริญลิฟต์ครับมีโอกาสครับโอ้โห ถ้าวันนี้พี่ตั้มของแสงหิรัญนี่มานั่งดูอยู่ด้วย <laughs> ถ้าเกิดจบด้วยสกอร์นี้หรือว่า เป็นโตเจริญลิฟต์ตีเสมอได้โอ้โห ยิ้มเลยครับ นี่ครับแสงหิรัญก็ต้องมองเกมต่อเกมครับเปิดยัดมาไม่มีอะไรครับเตะทิ้งออกไปได้ครับ เรื่องลูกได้เสียตอนนี้เข้ามามีผลค่อนข้างเยอะเลยครับตอนนี้แสงหิรัญกับเพื่อนอัสสัมครับ เติ้ลเตะยาวมาเอาบอลไม่ออกด้วยครับบิ๊ก ย้อนกลับมาดิวโอ้ดูครับรวมมากบติดเลยครับฝ่าไปทางซ้าย บิ๊ก แทงกระลูช่องสวยครับบิ๊กจับบอลจังหวะแรกไม่ดี โอ้จังหวะสุดท้ายยังเตะสกัดได้สวยครับเป็นเตะมุมของเพื่อนอาสามทางซ้ายครับ โอ้แล้วบอลน่าจะออกหลังไปแล้วจังหวะนี้นี่ครับไปเล่นบนเส้นครับ โอกาสที่บอลจะออกหลังไปก็โอ้แล้วดูว่าโตเลยตอนนี้ต้องการประตูตีเสมอแล้วครับลูกเกมนี่คึกคักเลยครับ ล็อกหลบสวยขึ้นมาทางซ้าย โอ้ตรงกลางมีพื้นที่ครับจับแล้วไหลออกมาทางซ้ายจังหวะนี้ยิงกันโอ้โหปังนี่ครับเมื่อนั้นยิงผ่านได้นี่มีลุ้นเลยครับ ต้องการแค่ประตูเดียวครับ เตะมุมยกมาเสาไกลแล้วเติ้ลมงไม่ถึงจังหวะสองคุณโอ้โหจังหวะนี้ไปจับบอลหลุดออกข้างไงครับ ยังได้เป็นลูกทุ่งครับเพื่อนอัสสัมโอ้ดูว่าตอนนี้ลูกเกมเริ่มจะสเปซสปาแล้ว ได้มาบิ๊ก โอ้โหจ่ายไม่ผ่านเลยครับแล้วดักกลับมาได้อาแล้วโตเจริญลิฟต์ขึ้นมายิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับน่าฉวยโอกาสลักไก่เลยครับ เป็นตั้งเตะจากฝาประตูเพื่อนสามนี่ตอนนี้ขึ้นมาเพสซิ่งสูงเลยครับสำหรับโตเจริญลิฟต์ครับ ให้มาเติ้ล เบิ้ลมาไม่มีใครครับตอนนี้
เอาเท่านี้ก่อนเท่าที่มาก่อน
ให้กับทางขวา โอ้ดูว่าเลี้ยงขึ้นหน้าไม่ได้ต้อง โอ้ เลี้ยงขวางสนามมาแล้วจ่ายตรงกลางลูกนี้ โอ้กรรมการให้ฟาวล์อีกโอ้วันนี้ซันดูครับเล่นได้ต้องบอกว่าต่ำกว่ามาตรฐานตัวเองเยอะเลยครับ ยังได้เป็นฟรีคิกโอ้เล่นเร็วเลยครับโตเจริญลิฟต์ตอนนี้เร่งแล้วต้องการประตูตีเสมอ ให้มาไหลไปทางซ้ายครับจังหวะนี้มีพื้นที่ครับสับหลอกอยู่แล้วเปิดเข้ามาตรงกลางเติ้ลอุเตะทิ้งออกมาครับไปดักไว้นิดนึงมีเสียฟาวล์ครับ ซัน แทงออกมาทางขวาเอาแล้วตู้จ่ายลูกนี้นี่เพื่อนไม่มาตามนัดครับ แทงเก็บทางขวาได้ โอ้ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงต่ออีกครับเป็นตั้งเตะจากฝาประตูขึ้นมาครับ ให้ออกมาทางขวาดิว ซัน ไหลออกมาบิ๊กดิว ซันแปะอ้าวแล้วบิ๊กหลุดมาจังหวะนี้โอ้โหนี่ครับวันนี้เนี่ยไป จังหวะหลายๆจังหวะที่ขาดกันเกินกันอยู่ครับโอ้โห โอ้จ่ายไม่ผ่านแล้วบิ๊กจังหวะนี้1-1สับแล้วโอ้ใช้มือขวานิดนึงกรรมการไม่ว่าอะไรครับ ทดเวลาต้องบอกว่าตอนนี้2 นาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้ซันจังหวะนี้ไปดึงนิดนึง โอ้หลบมาแล้วนี่ไปเกี่ยวลูกนี้ครับกรรมการว่ายังไงครับใบเหลืองครับ โอ้ถ้าหลุดมาได้แอร์นี่โอ้สงสารผู้รักษาประตูเลย หลุดเน่งๆต่อแบบนี้ ยังดีครับเพื่อนยังช่วยตัดบอลไว้ได้ครับ สำหรับเกมในคู่ถัดไปเนี่ยเป็นดาร์คฮอร์สครับจะลงสนามเจอกับโกลเด้นบอยยังไงมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวได้เลยครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของเพื่อนอัสสัมก่อนครับ โอ้ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับแม่ฟรีคิกยิงเข้ามาแล้วลูกหนึ่งแต่ว่าจังหวะนี้ยิงหลุดกรอบไปเองครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ2 นาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลัง โอ้แต่อ้อมตัวครับแล้วจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับง่ายไปหน่อยครับ ขยับพุ่งไกลเลยครับ ไปทิ้งออกข้างไปได้ครับเอาบอลไม่ออกด้วยจังหวะนี้เปิ้ลแล้วจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อครับ ดิวกระโดดมาไม่ดีครับตรงกลางดักบอลได้เอาแล้วฝากเอาไว้ดิวดักกลับมาแต่จังหวะนี้ ไม่ออกด้วยครับกระโดดกลับมาบิ๊กมีพื้นที่ครับแล้วเกี่ยวหลบหนึ่งคนไปแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับจังหวะนี้ โอ้บิ๊กนี่กว่าจะทำได้ครับนี่ครับ โอ้มันมาเวลาล่วงเลยมาถึงในช่วง นาทีสุดท้ายเลยครับ โอ้ดูว่าตอนนี้กลับมาตั้งกันใหม่นี่ รีบเล่นเลยครับโตเจริญลิฟต์ยังพอมีเวลาครับ ทดเวลาบาดเจ็บนี่2 นาทีครับเกมในครึ่งหลังครับ เนี่ยต้องเร่งจังหวะแล้วครับโตเจริญลิฟต์ ว่าจังหวะนี้กลับบอลไม่ดีครับแล้วสั่นไปทุ่มมา ย้อนกลับมาดิว แล้วโอ้จังหวะนี้กรรมการเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้วันนี้ถือว่าหืดจับจริงๆครับเพื่อนอัสสัม นำก่อนถึง3 ประตูครับโอ้โดนไล่กลับมา3-2แล้วพวกเขามาได้ประตูที่4ในช่วงท้ายเกมครับ โอ้ถือว่าความห่าง2 ประตูวันนี้บวกอีก2นี่แสงฮิรันครับ ถือว่านี่ครับต้องการครับรูปเกมแบบนี้ครับ